สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านกลับสู่ช่อง Tarot OMG อีกครั้งนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดวงความรัก by weekly นะคะ ของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกประจำเดือนไม่ใช่ประจำครึ่งเดือนกรกฎาคมนะคะ วันนี้ก็วันที่ 11 แล้วเนาะก็จะเป็นตั้งแต่ของวันที่ 16 จนถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนะคะ แบ่งออกเป็น 4 ส่วนคือคนโสดมีคนคุยมีคู่คนเก่าแฟนเก่า อย่าลืมนะคะ ว่าการดูดวงแบบนี้เป็นการดูดวงแบบ general reading นะคะ เนื้อหาจะตรงมากตรงน้อยไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้ สลับกันระหว่างคุณและเขาได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับใครที่มาดูเป็นครั้งแรกฝากกดไลค์ subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากแม่หมอนะคะ ใครที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาหลังไมค์ได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่เดี๋ยวก่อนที่จะเริ่มนะคะ ขอบอกก่อนว่าคลิปนี้เป็นศาสตร์ตะวันตกรายละเอียดวันเกิดอยู่ในช่อง description เลื่อนลงไปดูด้านล่างกันได้นะคะ โอเค เราเริ่มกันที่คนโสดนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ขอดูหน่อยค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเป็นอย่างไรเอ่ย โอ้พิจิกเหมือนเอ้ยไม่ใช่ โอ้ธาตุน้ำนะคะ เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ลืมไปไม่ใช่คลิปแบบ ไม่ใช่คลิปเดี่ยวนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาดูเหมือนว่ามันมีการเทแหละ คือ Queen of Cup มันเป็น Queen of Cup นะคะไพ่ใบนี้เป็น Queen of Cup แต่เนื่องจากว่าไพ่ Queen of Cup ในสำรับเนี้ยมันหมายถึงคนความหมายมันเหมือน Queen of Cup เนี่ยค่ะ แต่ว่าในภาพเนี่ยมันเหมือนมันมีการเท การปลดปล่อยความสัมพันธ์ หรือการเลือกที่จะ ปลดเปลื้องตัวเองออกจากสถานะหรือความสัมพันธ์ที่มันอาจจะแบบหนึ่งไม่ได้ตอบโจทย์นะคะ เพราะ The Emperor มัน reverse นั่นหมายความว่าคุณได้เอาตัวเองเนี่ยออกมาจากความสัมพันธ์ที่หนึ่งเลยนะเขามีคนคุยอยู่แล้วเขามีแฟนอยู่แล้ว หรือเขาคุยหลายคนมากๆ มันเลยทำให้คุณรู้สึกแบบโอเค เราเอาตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์ดีกว่าดูเหมือนว่าชาวธาตุน้ำในช่วงที่ผ่านมาจะเป็นในลักษณะนี้นะคะสำหรับคนโสด แต่ถามว่ามันออกมาแล้วเนี่ยมันออกได้แบบหมดเปลือกไหมหมอคิดว่าสุดท้ายแล้วบางคนก็ยังมีการกลับไปคุยหรือยังแอบยังเก็บกันเอาไว้อยู่ด้วยซ้ำนะคะ หรือต่อให้คุณตัดคนคนนั้นออกไปแล้ว มันก็ยังมีแบบเขาเรียกว่าอะไรมีช้อยอื่นรองรับคุณอยู่อะไรแบบนี้นะคะ บางคนบางคู่เนี่ยเหมือนมีการกระโดดกลับไปคุยกับคนเก่าๆด้วยแต่แบบอาจจะคุยได้ไม่รอดนะคะ ก็เลยอาจจะแบบสุดท้ายก็ตัดกันไปเหมือนเดิมเนาะทีนี้มาดูกันนะคะว่าในกลางกรกฎาคมเนี่ยชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรคะ สำหรับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ในเดือนกรกฎาไม่ใช่ในกลางกรกฎาคมเนี่ยโอ้ไพ่เนี่ยนะคะ ดูเหมือน ขอดูนายสอดหน่อยค่ะ มันน่าจะแบบ เดี๋ยว โอเค มันน่าจะมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์เพิ่มแหละนะคะ ในช่วงกลางเดือนเนี่ย คือหมอรู้สึกว่ามันจะได้มีการพูดคุยหรือมันไม่ถึงกับเชิงเปิด choice เปิด option นะคะ แต่มันเหมือนกับแบบว่าโอเค เราได้มีการคุยกับใครสักคนหนึ่งหมอขอดูหน่อยสิว่าคนคนนี้เขาเป็นใคร แต่ที่แน่ๆคือคุณไม่ได้อยากคุยกับเขานะคะ เขาอาจจะอยากคุยกับคุณแต่เราเนี่ยแหละดันรู้สึกแบบอ่ะปิดตัวปิดใจไม่อยากจะคุยไม่อยากจะยุ่งไม่เอาแล้วอะไรแบบเนี้ยนะคะ ขอดูหน่อยค่ะว่าเขาเป็นใคร โอ้ยเขาเป็นคนดีเด้อ The Hierophant ขึ้นเนี่ย โอเค เขาจะเป็นคนเข้ามาหาเราเป็นคนอยากคุยกับเรา แต่คนคนเนี้ยสาเหตุที่ทำให้คุณรู้สึกไม่อยากคุยกับเขาคือเขาน่าจะเป็นคนคนนั้นแหละค่ะ คนที่คุณน่าจะตัดไปแล้ว หรือคนที่อ่ะถ้าเป็นใครที่เป็น new brand เลยเนี่ยหมอคิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งเลยนะ คุยหลายคนมีแฟนแล้ว หรือเป็นคนที่ไม่ได้ว่างอ่ะ และก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามาคุยกับเราทำไมนะทีนี้ความรู้สึกของเขาที่เขาอยากคุยกับคุณเนี่ยเด้อ เหมือนเขาน่าจะแบบ คือเขาอยากคุยอะค่ะ ความรู้สึกของเขามันไม่มีอะไรนอกเหนือไปจากคำว่าอยากคุยเลยอะแม้เขาจะรู้ดีว่าคุณไม่ได้อยากคุยกับเขา แต่เขาก็อยากจะเอาตัวเองเนี่ยดันทุรังเข้ามาในชีวิตคุณให้ได้อะนะคะ ขอดูหน่อยค่ะ คุณจะรู้สึกยังไงกับเขาคะความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาคือไม่คุยค่ะ ไม่เอาด้วยแล้วแบบโอ้โหไม่คบค้าสมาคมค่ะ ไม่อยากยุ่งกับคนหลายใจ ไม่อยากยุ่งกับคนที่เคยตัดไปแล้ว ไม่อยากยุ่งกับคนที่เอาเราไปเป็น choice อะไรแบบเนี้ยแต่เขาแคร์ไหมไม่แคร์ <laughs> หมอคิดว่าเขาไม่แคร์เด้อเขาอยากคุยอะค่ะ คือต่อให้เขารู้ว่าคุณไม่ชอบเขาแต่สุดท้ายเขาก็จะดันทุลังเข้ามาในชีวิตคุณให้ได้อะนะคะแบบจะพยายามสอดแทรกยัดตัวเองเข้ามาอะไรแบบเนี้ยขอดูเอาคำของคุณกับเขาในท้ายกรกฎาคมหน่อยค่ะจะเป็นในลักษณะไหนต่อ คือหมอรู้สึกว่ามันจะมีการใช้คำพูดที่ค่อนข้างรุนแรงเพื่อที่จะตัดคนคนนี้ทิ้งแต่ นะคะ แต่ดูเหมือนว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราเองเนี่ยแหละนะคะที่จะเสียใจเสียดายหรือรู้สึกแบบเฮ้ยไม่อยากให้เขาหายไปเลยอ่ะคือใช้คำพูดรุนแรงกับเขาแล้วมานั่งเสียดายเองอะไรแบบเนี้ยนะคะ สาเหตุที่ทำให้คุณเป็นแบบนั้นนะเพราะว่าเขาเติมเต็มคุณได้ในระดับหนึ่งเลยโอเคเขาอาจจะยังเป็นคนคุยให้คุณไม่ได้เขาอาจจะเป็นว่าที่แฟนให้คุณไม่ได้ แต่คนคนนี้เป็นได้แทบจะทุกอย่างให้กับคุณเลยอ่ะแม้คุณจะรู้ดีว่าโอ้เขายังเป็นแฟนไม่ได้ แต่คุณก็จะมีความรู้สึกแบบมันขาดเขาไม่ได้ก็คือยังแบบรู้สึกต้องการอ่ะเขาเติมเต็มเราได้ในระดับหนึ่งในณตอนนี้มันก็เลยทำให้คุณอาจจะแบบรู้สึกเสียดายในอนาคตนะคะ ทีนี้ ขอดูหน่อยว่า Oracle ว่ายังไงนะคะ Oracle ของคุณเนี่ยขึ้นเป็น very soon นะคะ reconciliation แล้วก็ shine โอ้ยชัดมาก คือมันมีเกณฑ์ว่าจะเป็นคนเก่าๆ หมอบอกไปแล้วนะคะ ว่าในบางคนเนี่ยเป็นคนเก่าจริงๆ แต่ถ้าบางคนไม่ใช่คนเก่าเนี่ย ก็จะเป็นอารมณ์แบบคล้ายๆเดิม คล้ายๆคนเก่า ทีนี้คนคนนี้ที่เข้ามามีเกณฑ์ว่าจะมีอายุที่น้อยกว่า หรือนิสัยเขาดูเด็กมากๆ สมองแบบเด็กน้อยหอยสังมากแบบ โอ้โห ความจริงการพูดคุยแต่ละอย่างบางครั้งเนี่ยมันควรที่มันเป็นบางคนอายุเท่ากันแต่แบบสมองดูเด็กมากอะไรแบบนี้ก็ได้ very soon ขึ้นมาบอกค่ะว่าเร็วๆนี้แหละที่จะมีการวนกลับมานะคะ ก็รับแรงกระแทกกันด้วยแล้วกันเนาะทีนี้นะคะ ราศีที่ส่งผลระหว่างคุณและเขานะคะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้แก่ โอ้พิจิกนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ และก็กันนะคะ พิจิกเมษสิงห์ธนูกันนะ โอเคค่ะ เราไปต่อกันที่คนมีคนคุยกันนะคะ มาค่ะ คนมีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธาตุน้ำขอดูหน่อยความสัมพันธ์ของคุณในช่วงที่ผ่านมาเป็นมากันอย่างไรเอ่ย สำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ดูเหมือนพิจิกคะคุณไม่ใช่ทำไมติดพิจิกจังเลยอะดูเหมือนนะคะว่าชาวธาตุน้ำความสัมพันธ์ของคุณในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะที่แบบ ไปพัวพันกับคนหลายๆคน หรือคนคุยของเราเนี่ยแหละนะคะ ที่อยู่ดีๆก็ดันเอาคนเข้ามาในความสัมพันธ์เพิ่ม คุณรับรู้ค่ะ คุณได้รู้แน่ๆพอคุณรู้ปุ๊บคุณรู้สึกแบบคุณโกรธเขาคุณงอนเขาแต่คุณตัดเขาไม่ได้ ยังตัดไม่ได้อะยังรู้สึกอยากคุยยังอยากจะโคยังอยากจะดึงความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่แต่มันเป็นความรู้สึกที่แบบคุยแล้วมันตึงใส่กันอะเขาพยายามที่จะเข้ามาหาคุณหรือคุณพยายามที่จะเปิดใจรับเขาแต่สุดท้ายบทสนทนาที่มันมาจากการฝืนนะคะคุณฝืนที่จะคุยกับเขามันเลยกลายเป็นความตึงซึ่งกันและกันนะคะอันนี้คือช่วงที่ผ่านมาของคุณนะคะทีนี้มาดูกันว่าเปิดกลางกรกฎาคมมาเนี่ยความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำนะคะมีกรกฎพิจิกคนคุยจะเป็นอย่างไรเอ่ยอุ๊ยเท <laughs> มันมีการเทกันบางอย่างคือหมอรู้สึกว่าโอเคในคนคุยเนี่ยนะคะอะไรอะไรที่มันผิดพลาดไปแล้วพังไปแล้วหรือ เขาเรียกว่าอะไรอะปล่อยกันไปแล้วอะไรแบบเนี้ยคุณจะเริ่มปล่อยวางคือหมอรู้สึกว่า เราจะเริ่มมองข้ามปัญหาที่เกิดขึ้นโอเคค่ะมันเจ็บมันปวดมันรู้สึกแย่แต่คุณจะพยายามมองข้ามสิ่งที่เกิดขึ้นซึ่งกันและกันนะโอเคถ้าสมมุติคุณปล่อยไม่ได้อีกคนนึงเขาเลือกที่จะปล่อยแล้วก็เริ่มต้นใหม่จะดีกว่าอะไรแบบเนี้ยเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมๆหมายถึงคุณนั่นแหละนะคะเริ่มต้นใหม่แบบเราจะไม่ทำอย่างนั้นแล้วนะเราจะไม่ทำอย่างนี้แล้วนะมันจะมีอะไรประมาณนี้นะคะขอดูหน่อยค่ะว่าในเดือนในกลางกรกฎาคมเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงกับคุณคะคู่ของคุณ ความรู้สึกของเขาที่จะมีต่อคุณคือเอาจริงๆเขาไม่ค่อย happy หรอกกับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ happy เลยนะคะแล้วเขาก็คาดหวังว่าคุณเนี่ยจะให้อภัยเขารู้สึกกับเขาเหมือนเดิมหรือกลับมาเป็นกับเขาเหมือนเดิมแต่ก็นั่นแหละค่ะมันไม่ง่ายอะเนาะคุณล่ะคะรู้สึกยังไงกับเขา ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณคือคุณค่อนข้างที่จะเก็บตัวเก็บใจแล้วก็แบบมีอะไรเลือกที่จะไม่พูดตรงๆ คุณน่าจะรู้ดีอะว่าคำพูดของคุณมันเหมือนกับดาบอะที่คอยแทงเขา เพราะฉะนั้นคุณจะค่อนข้างระวังตัวเองมากๆ แต่ทีเนี้ยการระวังตัวเองของคุณอะเพื่อที่จะแบบว่าไม่เอาตัวตนของเราไปบดขยี้ตัวตนของเขามากจนเกินไปอะมันกลายเป็นว่าฝืน มันเป็นการฝืน คือหมอรู้สึกว่าการที่เราเลือกที่จะเปิดใจคุยกับคนของเราเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ดี แต่เมื่อไหร่ที่มันมีอารมณ์เข้ามาร่วมด้วยอ่ะ มันจะกลายเป็นการทำร้ายซึ่งกันและกันด้วยคำพูด คำพูดก็คือดาบดีๆเนี่ยแหละนะคะ เพราะฉะนั้นการจะทำอะไรเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องคิด แต่ทีเนี้ยด้วยความที่คุณระวังตัวเองมากจนเกินไปจนมันทำให้คุณอ่ะอึดอัดเองนะคะ ในอนาคตมันมีเกณฑ์ว่าจะระเบิดเองด้วยแหละเนี่ยแหละนะคะ ต้องระวังจริงๆนะ ทีนี้ขอดูหน่อยค่ะว่าเอาคำของคุณและเขาในเดือนในท้ายกรกฎาคมเนี่ยจะเป็นยังไงต่อคะ มันก็ยังคบกันอยู่เนี่ยแหละนะคะ แต่มันจะไปกันแบบตึงตึงตึงกันแบบไม่รู้จะตึงยังไงแล้ว คือหมอรู้สึกว่าถ้าคุณยังคงดึงตึงใส่เขาหรือยังคงมีพฤติกรรมแบบเนี้ยมีอะไรก็ไม่พูดเก็บไว้คนเดียวเนี่ยเขาจะเริ่มเข้าใจว่าโอเค คุณไม่อยากพูดเขาก็จะไม่เซาซีนะ โอเค คุณไม่อยากพูดเขาก็จะปล่อยให้คุณอยู่คนเดียวนะ และคุณจะไม่มีสิทธิ์มาใช้คำพูดอะไรแบบนี้กับเขาอีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยมีอะไรไปพูดกันตรงๆจะดีกว่านะ อย่าปล่อยผ่านอย่าละเลยความรู้สึกตัวเองหรือละเลยความรู้สึกของเขานะคะ อย่าทำให้เป็นแบบว่า เออไม่เป็นไรหรอกไม่พูดกันน่ะ อะไรแบบเนี้ยเธอจะใส่ใจทำไมถ้ามันมีคำพูดลักษณะนี้ออกมาเนี่ยหมอรู้สึกว่าเขาไม่ทนนะเขา มันไม่ใช่ว่าไม่ทนแล้วก็เลิกกันนะคะ แต่มันจะเป็นลักษณะที่แบบอ่ะไม่อยากคุยก็อยู่คนเดียวไปเลยไม่ต้องมายุ่งพร้อมเมื่อไหร่ค่อยมา ถ้ายังทำนิสัยแบบนี้อยู่ก็ไม่ต้องอะไรแบบเนี้ยไม่ต้องมาคุย ถ้ายังอยากคุยแล้วทำตัว toxic ก็ไม่ต้องอยากคุยอะไรแบบเนี้ยเขาจะเป็นลักษณะนี้เลยนะคะอ่ะมาดูการ Oracle ของคุณเนี่ยขึ้นเป็น getting to know each other ขึ้นมาเพื่อบอกว่ามันจำเป็นนะคะที่คุณจะต้องแบบ รับเขาเรียกว่าอะไรอะแคร์ความรู้สึกคนอื่นบ้างโอเค คุณแคร์เขาว่าถ้าเราพูดคำนู้นคำนี้ออกไปเนี่ยเขาต้องไม่โอเคแน่เลย แต่คุณก็ต้องแคร์เขาเหมือนกันนะคะ ว่าเขาก็แคร์คุณเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงกลางของความสัมพันธ์มันควรจะอยู่ตรงไหนอะคุณแคร์ว่าคุณกลัวจะทำร้ายเขาส่วนเขาก็แคร์ว่าคุณอะจะรู้สึกไม่ดีกับเขาพอมันแบบต่างฝ่ายต่างเลือกที่จะแคร์กันมากจนเกินไปจนมันกลายเป็นแบบความระแวงอะไรแบบเนี้ยหรือความอึดอัดอะมันจะกลายเป็นการระเบิดตัวเองในอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องระวังจริงๆนะอ่ะ pay attention เนี่ยขึ้นมาเพื่อบอกแหละว่าเขาอาจจะแบบมีการเข้าหาคุณเพื่อที่จะขอให้คุณเนี่ยพูดกับเขาตรงๆ หรือถ้ามีอะไรก็พูดตรงๆ อย่าหนีอย่าหลบนะคะอ่ะราศีที่ส่งผลระหว่างคุณและเขานะคะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้แก่ เมษนะคะ ธาตุไฟนะคะ ธนูอ่ะเดี๋ยวไฟสองอันแล้วนะคะ เมษธนูและก็กุมนะคะ เมษธนูกุมนะคะ โอเคค่ะ เราไปต่อกันที่คนมีคู่กันนะคะ มาค่ะ คนมีคู่ขอดูหน่อยว่าความสัมพันธ์ของคุณในช่วงที่ผ่านมาเป็นมาอย่างไรเอ่ยชาวธาตุน้ำนะคะ โอ้ยมัน เหมือนในช่วงที่ผ่านมามันมีการมาของใครสักคนหนึ่งและมันทำให้ไม่มันใช้คำว่าเป็นปัญหาหรือเป็นประเด็นที่ทำให้คุณกับคู่ของคุณเนี่ยมีปัญหากันนะคะ ไม่โอเคกัน ไม่ค่อยคุยกันหรือทะเลาะกันไปเนี่ยแปดไม้ reverse แล้วนะคะ เหมือนในช่วงที่ผ่านมามันก็มีเรื่องแบบนี้แหละที่ทำให้คุณกับเขาไม่ค่อยได้คุยกัน การมาของบุคคลที่3มือที่3หรือ เพื่อนๆอะไรแบบเนี้ยนะคะ มันทำให้มีปัญหาซึ่งกันและกันนะคะ อันนี้จะเป็นช่วงที่ผ่านมาของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกในคนมีคู่นะคะ โอเค ทีนี้ขอดูหน่อยว่าเปิดกลางกรกฎาคมมาเนี่ยนะคะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณจะเป็นอย่างไรคะคนมีคู่ มันจะเริ่มมีการคิดตรึกตรองกันบ้างเล็กน้อยอะนะคะ ว่าควรจะทำยังไงกับสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะหมอรู้สึกว่าพอมันมีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นแล้วอะมันทำให้ความสัมพันธ์ของคุณสั่นคลอนหรือไปกันไม่ได้ หรือมีปัญหาหรือโดนสงักกันไปอะไรแบบเนี้ย มันเลยทำให้เขาหรือใครคนหนึ่งในความสัมพันธ์เนี่ยเริ่มคิดแล้วว่าควรจะทำยังไงในความสัมพันธ์นี้ ปล่อยผ่านไม่ได้แน่ๆนะคะ เพราะถ้าปล่อยปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นปัญหาระยะยาวในอนาคต เพราะฉะนั้นรีบๆแก้ตั้งแต่ตอนนี้จะดีกว่าแก้ไม่มีรอเรือนะคะ <laughs> ขอดูหน่อยค่ะว่าคู่ของคุณรู้สึกยังไงกับคุณคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณคือหมอรู้สึกว่าเขาโอเคมันมีคนหนึ่งที่พยายามจะไม่ปล่อยปัญหาแต่อีกคนนึงเนี่ยมันหนีปัญหาซึ่งอาจจะสลับกันได้นะคะระหว่างความรู้สึกของคุณกับเขาแต่ทีเนี้ยในสิ่งที่หมอกำลังเห็นเนี่ยมันมีคนนึงอาจจะเป็นตัวเขานะคะที่รู้สึกว่าอยากจะแก้ปัญหาแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหนอ่ะเหมือนมันมีการที่จะแบบเดินออกไปหรือเดินเลือกที่จะแบบว่าจบปัญหานี้ยังไงดีเราควรที่จะปล่อยผ่านความสัมพันธ์นี้ไหมหรือแบบจะเอายังไงดีมันมีความคิดมากคิดหมายคือ The Magician มันขึ้นเขามองเห็นปัญหาได้อย่างชัดเจนเลยว่ามันควรที่จะแก้ตรงไหนหรือแบบไม่ใช่สิเขามองเห็นปัญหาได้อย่างชัดเจนเลยแต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะแก้ตรงไหนนะคะคุณล่ะคะรู้สึกยังไงกับเขา ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาเนี่ยคุณก็ไม่รู้อะค่ะว่าควรจะแก้ตรงไหนแล้วคุณก็ไม่รู้ด้วยว่าคุณจะคุยกับเขายังไงให้มันกลับมาไม่ตึงให้มันกลับมารู้สึกดีๆให้มันมีความรักอยู่ในนั้นคือณปัจจุบันคุณกับเขาคุยกันแต่ละทีมันมีเรื่องของอารมณ์มันมีเรื่องของทัศนคติที่ไม่ตรงกันการไม่ยอมซึ่งกันและกันอะไรแบบเนี้ยทีนี้นะคะ เอาคำของคุณและเขาในท้ายกรกฎาคมเนี่ยโอ้ไพ่ขึ้นชัดเจนมากเลยนะคะว่า Three of Swords ขึ้นคือมันเกี่ยวกับบุคคลที่3จริงๆอะคือแบบด้วยความที่บุคคลที่3มันเข้ามามีบทบาทในความสัมพันธ์มากๆอะโอเคมันมีคนนึงที่อาจจะแบบรับฟังผู้อื่นมากจนเกินไปจนเลือกที่จะไม่เชื่อคนใกล้ตัวมันเลยทำให้เป็นปัญหาแล้วพอมันเป็นปัญหาปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือมันมีคนที่ถือดาบหรือมีกำแพงซึ่งกันและกันคือ มันจะพูดว่ายังไงเดียเมื่อในการตัดสินใจของคนสองคนมันกลายเป็นมีบุคคลที่3เข้ามาร่วมด้วยเนี่ยมันเลยทำให้เป็นเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจที่แบบเริ่มสั่นคลอนและแบบโอ้มันกลายเป็น10ดาบเลยอะคือแบบมันไม่โอเคอะคือเป็นใครก็คงไม่โอเคหรอกค่ะแบบตอนแรกเราก็มีกันแค่2คนอยู่ดีก็มี3คน <laughs> อะไรแบบนี้อยู่ดีๆทำไมอะเรื่องของคน2คนแต่ไปเถาปรึกคำปรึกษาจากคนอื่นอะไรแบบนี้เป็นใครใครก็ไม่โอเคเพราะฉะนั้นคุณต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะถ้าเป็นไปได้ก็รีบไปเคลียร์ตั้งแต่เนิ่นๆหรือไปคุยตั้งแต่เนิ่นๆดีกว่านะคะ Oracle ของคุณเนี่ยขึ้นเป็น soulmate นะคะคือคุณกับเขาเนี่ยรักกันก็จริงแต่ก็อย่างที่บอกคือมันมีการมาของ release your ex นะคะอาจจะเป็นแฟนเก่าก็ได้คนคุยเก่าก็ได้หรือเพื่อนพี่น้องนู่นนี่นั่นความผิดพลาดต่างๆนานาในอดีตที่มันมีการย้อนกลับมาอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ This could be the one เนี่ยขึ้นมาเพื่อบอกว่าคือคำตอบหรือ choice อ่ะมันมีอยู่แค่ choice เดียวแหละหรือแบบความจริงปัญหามันมีอยู่ตรงนี้นะคะปัญหาอยู่ง่ายๆเลยเนี่ย แต่คุณสองคนไม่คุยกันเลือกไปคุยกับคนอื่นเพราะฉะนั้น this could be the one ขึ้นมาเพื่อบอกนะคะว่ามองให้มันจุดเดียวกันก่อนพยายามเลือกที่จะมองในมุมมองเดียวกันก่อนแล้วมันจะง่ายขึ้นนะคะอ่ะราศีที่ส่งผลระหว่างคุณและเขานะคะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้แก่ สิงห์นะคะ ธาตุลมกุมตุลเมถุนแล้วก็พิจิกนะจ๊ะธาตุลมกุมตุลเมถุนสิงห์พิจิกนะคะโอเคค่ะเราไปต่อกันที่คนเก่าแฟนเก่ากันนะคะ คนเก่าแฟนเก่าขอดูหน่อยค่ะความสัมพันธ์ของคุณในช่วงที่ผ่านมาเป็นมากันอย่างไรเอ่ย สำหรับคนเก่าแฟนเก่านะคะความสัมพันธ์ของคุณในช่วงต้นกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นการตัดบางอย่างตัดความสัมพันธ์ตัดซึ่งความรู้สึกซึ่งที่มีต่อกันอะไรแบบเนี้ยคือมันมีการเดินออกมาจากความสัมพันธ์ค่ะและมันก็ไม่มีคนมาง้อด้วยนะคือจะเดินก็เดินออกไปเหอะอะไรแบบเนี้ยมันจะเป็นลักษณะนั้นเลยนะคะแล้วมันก็ทำให้ถามว่าเจ็บไหมเจ็บค่ะแต่ Hierophant ขึ้นคือค่อนข้างยอมรับความเป็นจริงได้ดีในระดับหนึ่งแหละโอเคเธอไม่ต้องการฉันก็ไม่เอาเหมือนกันเลยคือต่อให้เธออะไรนะเธอไม่ต้องการต่อให้ฉันต้องการเธอมากแค่ไหนแต่ถ้าเธอไม่เอาฉันก็ต้องไปอยู่ดีมันจะเป็นลักษณะแบบนั้นจริงๆนะคะทีนี้ขอดูหน่อยเปิดกรกฎาคมไม่ใช่กลางกรกฎาคมมาเนี่ยความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะจะเป็นอย่างไร Magician ขึ้นคือมันยังมีความงุนง่านอะยังมีความรู้สึกคิดถึงหวังดีหวังใคร่อยากต้องการอยากคุยอยากจะกลับไปหา แต่ ไม่มีที่ให้ยืน <laughs> คืออยากกลับไปนะ อยากคุยนะ แต่รู้ดีอะค่ะว่าคุยไปมันก็ไม่ได้มีความสุขดีไม่ดีไปตึงใส่กัน แล้วก็ฝืนใส่กันอีกนะคะ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยเลือกที่จะเบาเบาดีกว่านะคะ ไม่คุยดีกว่านะคะ ปล่อยผ่านดีกว่านะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะคนเก่าของคุณ คือเขาคุยหลายคนอะคือเขาก็รู้แหละว่าการกระทำของเขาพฤติกรรมของเขานิสัยของเขาเนี่ยมันทำให้คุณเจ็บมันทำให้คุณเสียใจ แต่ก็เขาเป็นอย่างเงี้ย <laughs> คือความรู้สึกของเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆอะนะคะ คือคุณยังคงเป็นคนคนนั้นให้กับเขาอะค่ะ คนที่เติมเต็มเขา คนที่แบบให้ความรู้สึกดีๆกับเขา คือเขายังคงมองเห็นคุณเป็นควีนของเขาอยู่นะ เพราะไพ่คิงมันขึ้นมา คือด้วยความที่เขาอะค่ะ มองตัวเองเป็นคนคนหนึ่งที่ต้องการเหมือนกัน และคุณเนี่ยก็ ยังเป็น The Empress Reverse อยู่อะยังไม่ใช่คนที่เขาอยากจะหยุดอยู่ณตรงนั้นนะคะ คือต่อให้เขาต้องการคุณมากแค่ไหน แต่เขาก็รู้ดีว่าถ้าเขายังหยุดไม่ได้ หรือคุณยังไม่ได้พร้อมที่จะเป็นให้เขาขนาดนั้น เขาก็ไม่เอาเหมือนกันนะคะ คุณล่ะคะรู้สึกยังไงกับเขา ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาคือคุณ happy อ่ะ <laughs> คือหมอรู้สึกว่าในตัวเราเนี่ยนะคะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเนี่ยค่อนข้างยอมรับความจริงได้ดีในระดับหนึ่งเลย เธอไม่ต้องการแต่เราต้องการเธอนะ โอเค แต่ไม่เป็นไรหรอกคือแบบเราอยู่ได้เว้ยเธอเราชอบเธอจริงๆ เรารู้สึกกับเธอจริงๆ แต่ถ้าเธอไม่ต้องการเราไม่เป็นไรเราอยู่ได้ มันจะเป็นความรู้สึกแบบนั้นจริงๆ คือยอมรับความจริงได้อะว่าแบบเราชอบเขาแม้ว่าเขาจะไม่ได้ชอบเราอะไรแบบเนี้ยนะคะ ทีนี้นะคะเอาคำของคุณและเขาในท้ายกรกฎาคมนะ ก็อยู่กันแบบผะอืดผะอมอย่างเงี้ยแหละค่ะ ก็ไม่รู้จริงๆว่าจะเอายังไง ก็คือแบบ มัน move on ไม่ได้ <laughs> แต่ก็กลับไปได้ไม่ได้เหมือนกันค่ะหมอ เพราะฉะนั้นก็อยู่กับตัวเองสิคะยากตรงไหนเนี่ย มันจะเป็นอารมณ์แบบนั้นจริงๆนะคะ Oracle ของคุณเนี่ยขึ้นเป็น passion นะคะ wedding และก็ express your love คือในกองเนี่ยพูดก่อนว่ามันมีความรู้สึกแบบเป็น connection ที่ strong มาก คือเรามองอนาคตของเขาอะไปจนถึงแบบได้แต่งงานอะอยู่ในชุดวิวาห์แต่แบบ เธอไปหาคนอื่น <laughs> มันจะเป็นลักษณะแบบนั้นจริงๆ มันเลยทำให้คุณอาจจะแบบยัง move on ไม่ได้ คือมันยังมี passion อยู่ในความสัมพันธ์นี้ค่ะ ยังมีความรู้สึกดีๆ อยู่ในความสัมพันธ์นี้แค่แบบว่า ณ ตอนนี้เธอไม่ต้องการเราไม่เป็นไร เราก็จะอยู่ เราก็จะรอในเท่าที่เราจะรอไหว มันจะเป็นแบบนั้นนะคะ ทีนี้ราศีที่ส่งผลระหว่างคุณและเขานะคะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้แก่ สิงห์จ้ะ ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูและก็ เมถุนนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ครบ4สถานะแล้วไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ